คำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ก้น กระจง กระจาบ กระเจี๊ยบ กระแซะ กระดอง กระดิก กระเด้ง กระแต กระโถน กระทง กระท่อม กระแทก กระบอก กระบะ กระบุง กระมัง กรุณา กวน กาก กั้น กาก ก้าน กาม กาย กาว กำนัน กำไล กิ้งก่า กีฬา กุนเชียง กุม เก้ง เกะกะ เกี้ยว แก่น โกง โกย โกศล ขด ข้น ขยำ ข่วน ขอบ ขั้น ข่าย ขุ่น ขุด เขย่า เขียด